ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลยสักนิดทั้งสองสปีชีส์ไม่เหมือนกันมิฉะนั้นกูไม่ได้ซื้อซ้ำซื้อซ้ำไม่เกิดขึ้นกับกู เพราะมันไม่เหมือนกัน จบเลิกบนไอ้นี่หลายรอบแล้วมึงเนี่ย
เอาอีกแล้ว มันมาเอา Minecraft อีกแล้วจ้ะทุกคน พามาเซฟวันมารับ Minecraft อืม ขยันนักเนาะ ดู ดูความมั่นหน้า ดูความเดินหา ดู ไป ไม่สนโลกเลย
ทำไมอยู่รามอินทรา
จะชนใครก็ช่าง แม่งไม่สน มันจะเอา Minecraft ให้ได้ กลัวโดนแย่ง ไม่ไม่ใช่
นี่น่ารักอ่ะ
อะไร
ขอบคุณมากครับ สี่สิบครับสามตัวร้อยนะครับ ตัวละสี่สิบสามตัวหนึ่งร้อยเลยนะครับ
นะ อืม อืม
มันคนละอย่างกัน
เรียนที่ทะเล
บอกอีกอย่างมาเอาอีกอย่าง
เอ็กซ์ แอล สอง
มันเจอแล้ว มันเจอแล้ว
L อันนี้รอบอกสี่
เนี่ยแกะดำ
แกะ
แกะดำไม่
ไป เออ นี่ฮะ เอาแล้ว จ่ายตังค์แล้ว อืม อืม รูนอกทาง
ไม่ได้เห็นชินจัง
เออ
ชินจังตอนเด็กไงพี่นี่ไง
เออ
ชินจังตอนเด็กไง
เออ หลังจากกลับมาจากตลาดนะจ๊ะ เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่าย เพราะมึงคนเดียวแหละพากูเล่น Minecraft ยันเช้า
มึงจะไม่ต้องด่ากู
หกโมงเจ็ดโมงเช้า แล้วก็ไปได้ชินจังไอ้ตัวนี้มาอีก แล้วบอกว่าเจ้าแต่ Minecraft แล้วชินจังมาทำไม
ชินโนสุเกะของหมามี
ดูมันทุกคน เนี่ยแค่ Minecraft ก็พอเลยเนี่ย ไอ้ถุงนี้เนี่ย <laughs> ไอ้เดือหักวะเนี่ย
มันกินเยอะไปหน่อยกล้ามเล่นกินด้วยแล้วก็เล่นด้วยก็เลยมีกล้าม
โอ้ย ดูไปได้อะไรมาอีก ไหนมาดูชัดๆดิ
แห้งแมว
อะไร
น้องแมว
เอาแมวมาทำไม
เดี๋ยวเอาไปใส่ไม่ได้แขนใหญ่ไป นี่น้องแมว
ดูของมัน
อุ้ยเนี่ยแมวตาสองสีด้วย
เออ จ้า เอาอีกหนึ่งอะไร
จิ้งจอ
จิ้งจอกมันก็มีแล้วไหมนั่นน่ะ
ก จิ้งจอกนะมันยืนอันนี้มันนั่งไม่เหมือนกันมึงดูยังไงให้เหมือนกันเอากูเอาอีกละ
มันเหมือนกัน
เจ๊ มึงต้องให้กูแบบเปรียบธงเปรียบเทียบอีกละกูกำลังจะเก็บห้องมึงก็เรียกกูมาด่าอ่ะเนี่ย
ก็มันเหมือนกันเนี่ยทุกคนดูสิ
ไม่เหมือน
มันต้องเหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือนอันนี้จิ้งจอกยืนอันนี้จิ้งจอกนั่งมึงดูยังไงให้เหมือนมองยังไงก็ไม่เหมือน
ไหนดูด้านข้าง
นี่ ไม่มีเหมือน ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
กูเห็นส้มๆอีกในนั้นน่ะ มันมีอีก
เจ๊มึงควรเติบโตได้แล้วนี่
โอ้ย
อันนี้กระจอกจิ้งอันนี้จิ้งจอกหิมะหายากมากบอกให้
ขยัน หายากตรงไหนเนี่ย
แกะดำ
แกะมันก็มีแล้ว
มึงมันอีกแล้วมึงมันหลายรอบแล้วต้องให้พูดกี่รอบอันนี้แกะสีดำอันนี้แกะสีขาว
มันก็เป็นแกะเหมือนกัน
อันนี้แม่แกะอันนี้ลูกแกะ
คนละสปีชีส์ไม่ได้มันคนละสีเนี่ย
ก็ใช่ไงมันขนาดตัวไม่เหมือนกันด้วยมึงดู มึงโอ้โหมึง อีเจ๊ เหมือนกันยังไง
โอ
อะไม่เห้มือนกันไม่เหมือนกันเลยสักนิดทั้งสองสปีชีส์ไม่เหมือนกันมิฉะนั้นกูไม่ได้ซื้อซ้ำซื้อซ้ำไม่เกิดขึ้นกับกูเพราะมันไม่เหมือนกันจบเลิกบ่นไอ้นี่หลายรอบแล้วมึงเนี่ย
ย อะไรของมันอีกเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พอแล้วนะ
อ่ะกูให้
โอ้ยเอาเอามา
เออแค่นั้นแหละของสมน้ำหน้าคุณอะ
หน้าเหมือนมึงเลย